สวัสดีครับมาพบพ้อกับผมนะครับกับช่องบ่าวสกล คนเมิงวาริชนะครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 22 เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2563 นะครับ ผมกับพาพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับผม มันไผอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ เพิ่นอยากขายงัวนะครับผมหลายตัวอยู่ครับอันนี้เจ้าของเพิ่นขายเองนะครับผม เดี๋ยวเฮากับไปรับชมกันเลยนะครับผม
คอกละ
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวแรกที่เพิ่นอยากขายกันเลยนะครับ เพิ่นอยากขายตัวนี้นะครับตัวแรกครับ เดี๋ยวเฮากลับมาถ่ายให้เบิ่งลักษณะ โครงสร้างนะครับผม ครับอันนี้เป็น หน้าตาเป็นเขาเป็นใบหูนี่ออกขอบดำอยู่นะครับผมอันนี้เป็นโหนก แล้วก็เป็นขาหน้าครับขาหน้าก็ดำดีนะครับผม ขาหน้า ครับเบิ่งเล็บครับ ขาหน้าเนี่ยยืนเหยียดตรงดีอยู่นะครับผม ครับเบิ่งลึงครับ อันนี้สิเป็นทรงขาท้ายนะครับผม ทรงขาท้ายกับเบิ่งขาเบิ่งเล็บนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ช่วง ท้ายกันเลยนะครับผม ครับอันนี้เป็นหางครับ ครับขาหลังครับผม อันนี้เป็นเครื่องนะครับผม สังเกตว่าเครื่องนี่ จะดำดีอยู่นะครับทั้งเครื่องนะครับผมจะเห็นเป็นขอบดำๆลงมานะครับผม ครับ ครับเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งชัดๆอีกรอบนึงนะครับเนาะลักษณะโครงสร้างโดยรวมนะครับผม นะครับผมลักษณะโครงสร้างโดยรวมนะครับผม ของวัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามข้อมูล กับเพิ่นกันเลยนะครับผม ครับ วัวตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ยังบ่ได้ค่ะงัวแม่สาวจ้ะ
ยังบ่ได้ลูกมาจากตัวนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมงัวแม่สาวนะครับผม
ค่ะ
แล้วเลี้ยงได้จักเดือนจักปีแล้วครับอายุของวัวนะครับ
2 ปีกว่าแล้วค่ะเกือบ3 ปี
อายุของวัวนี่2 ปีกว่าเกือบ3 ปีนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม ครับตัวนี้จะขายอยู่ที่ราคาไหนนะครับ
70ค่ะ70,000
ราคาเปิดอยู่ที่ 70,000 บาทนะครับผมครับถ้าใครสนใจอยากได้ งัวไปเลี้ยงนะครับผมงัวแม่สาวยังไม่ได้ผสมนะครับเนาะขึ้นมาเทื่อนึงแล้วครับเพื่อนว่าครับ แต่ว่าผสมบ่ทันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมความสูงก็อยู่ที่ประมาณ140ได้ครับผมครับ ครับผมสำหรับตัวแรกของเพิ่นนะครับผม ลักษณะก็ ถือว่าลำตัวยาวดีนะครับผมครับ ลำตัวยาวดีแล้วก็ ขาทั้งหน้านี่ก็ เหยียดตรงสูงดีครับผมครับ ครับช่วงลักษณะดีอยู่นะครับผม ครับอันนี้ถ้าเห็นกันชัดๆเนาะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวถ้าใครสนใจนี่ผมจะขึ้นชื่อที่อยู่ เพิ่นไว้ให้เนาะครับเนาะ ครับ ครับโอเคครับสำหรับตัวแรกนะครับผม ครับเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันต่อตัวต่อไปแล้วกันเลยนะครับผมที่เพิ่นอยากขายนะครับผมก็สิเป็นตัวนี้นะครับผมที่เพิ่นอยากขายนะครับผมครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งลักษณะโครงสร้างของงัวกันเลยนะครับผมครับ
150
ครับอันนี้ก็สิเป็นลักษณะหน้าตานะครับผมอันนี้เป็นเขาครับเป็นใบหูครับใบหูก็มีขอบดำอยู่นะครับติดขอบดำมาอยู่ครับ อันนี้ก็สิเป็นโหนกเป็นช่วงลำตัวครับลำตัวยาวครับผม เนื้อหนังหนาดีครับผมครับ ครับลักษณะนะครับผม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แล้วสิเป็น ขาหน้านะครับผมขาหน้านี่ยืนเหยียดตรงดีนะครับผมแล้วเราก็มาเบิ่งลึงครับ เบิ่งลึงนะครับผมส่วนนมก็มีสีเต้าอยู่นะครับผม
ใหญ่
มาเป็นทรงขาท้ายนะครับขาท้ายครับผมครับกกขาใหญ่ครับผมครับตัวนี้ครับเบิ่งเล็บครับ ครับแล้วก็มาเบิ่งช่วงท้ายครับ ช่วงท้ายของงัวนะครับอันนี้ลักษณะหางครับหางนี่ยาวเลยนะครับผมครับเป็นผู้ยาวครับผมครับ ครับผม นี่เป็นช่วง ท้ายของงัวนะครับอันนี้ก็สิมาเบิ่งลักษณะ องค์ประกอบโดยรวมของงัวนะครับผมเดี๋ยวท้ายเห็นกันชัดๆครับ ครับ นะครับผมท้ายเห็นกันชัดๆนะครับ ครับเดี๋ยวมาสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมกับเพิ่นกันเลยครับ ครับผม
ฟังทางนั้นเบิ่ง
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งฟังท่านี้ครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ ครับผม นี่นะครับผมครับ เรากลับมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเพิ่นกันเลยนะครับผม ครับงัวตัวนี้มีลูกจักตัวแล้วครับ
ในท้องตัวที่สามจ้ะ
ครับตัวนี้ ได้ลูกมาแล้ว2ตัวนะครับเนาะ
ครับ
ในท้องนี่ตัวที่3 ครับผม
ตัวที่สามค่ะ
ครับ
ผสมอัน
ผสมเทียมนะครับเนาะผสมเทียมพอพันธุ์บามันตัวสีแดงนะครับผม
ค่ะผสมเทียม ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งใบผสมกันเลยนะครับ ใบผสมก็จะเป็นอันนี้นะครับผม ครับผมวันที่ผสมวันที่29เดือนกรกฎาคมปี63นะครับผมกำหนดคลอดเป็นวันที่9เดือนเมษายนปี64นะครับผมครับเพิ่นมีใบผสมเรียบร้อยนะครับผมครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ155นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับ
งามตัวนี้ หูก็งาม
ท้องได้จักเดือนแล้วนะครับ
ผ่านรอบหนึ่งแล้วจ้ะยังบ่ครบเดือนดอก
ผ่านรอบหนึ่งเนาะครับ
แต่ผ่านรอบหนึ่ง รอบผสมเทียมนะคะ
ครับผม อันนี้เป็นรอบที่2ป่ะครับ
ค่ะกำลังนับรอบที่สอง
ครับ กำลังนับรอบที่2นะครับผมจะได้เข่าเดือนนึงแล้วครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมสำหรับการผสมนะครับครับ
ค่ะ
ครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตัวต่อไปกันของเพิ่นกันเลยครับ
ค่ะ
มาเบิ่งกันต่อเลยครับผม งัวตัวนี้มันตัวที่3ที่เพิ่นจะขายนะครับผม เดี๋ยวผมพาเบิ่งลักษณะโครงสร้าง
โอ้โหอยู่นิ่งเลยเว้ย
โดยรวมของงัวของเพิ่นนะครับผม
ใหญ่แต่มันจ่อย
ครับ
เพิ่งขายลูกมันไปหอมมันเลยจ่อยแฮง
ครับนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งชัดๆครับอันนี้เบิ่งลักษณะ หน้าตาเนาะครับเนาะเบิ่งใบหูครับใบหูนี่ใหญ่ครับผม นี่เบิ่งโหนกครับเบิ่งขาหน้าขาหน้าก็ยืนเหยียดตรงดีเบิ่งเล็บครับ เบิ่งลึงครับผมอันนี้ก็เป็นช่วงท้ายนะครับผมเป็นเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับอันนี้ก็สิเป็นเบิ่งนม นะครับผมนมนี่มีสีเต้าอยู่ครับ ครับผมอันนี้เป็นช่วงท้ายของงัวนะครับ
ยาวไปบ่
เดี๋ยวผมถ่ายเห็นกันชัดๆนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งลักษณะช่วงท้ายของงัวครับอันนี้เป็นหาง ครับ มาเบิ่งเครื่องนะครับครับผมอันนี้ เป็นเครื่องของงัวนะครับผม ครับผม ลำตัวยาวดีอยู่ครับผมตัวนี้ครับ ครับโครงสร้างนี้ ก็ ถือว่า
ขาคือใหญ่เบิด
ขาเคอนี่ ใหญ่หมดอยู่ครับผมโครงสร้างก็สูงดีอยู่นะครับครับผมครับ
ค่ะ 160
ลักษณะโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เห็นกันชัดๆเนาะครับเนาะ ครับ ลักษณะโครงสร้างของงัวนะครับผมเดี๋ยวมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเพิ่นกันเลยครับ ครับ ตัวนี้ ได้ลูกมาแล้ว
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมอันนี้ผสม
ตัวที่สองนี่ผสมตัวที่สองในท้อง
ตัวที่2ในท้องนะครับผม
ค่ะ
ที่ผสมเป็นผสมเทียมนะครับผมเป็น
ค่ะเป็นผสม
พ่อพันธุ์ก็สิเป็นตัวนี้นะครับผมครับ ครับผม มาเบิ่งข้างหลังนะครับมาเบิ่ง วันที่ผสม19สิงหานะครับผมกำหนดคลอด29เมษายนปี64นะครับผมครับมีใบมีหลอดเรียบร้อยนะครับผมครับเพิ่นผสมเรียบร้อยนะครับผมครับพ่อพันธุ์สำหรับพ่อพันธุ์ครับจะเป็นตัวนี้นะครับผมครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ครับ
เปา ราคาเท่าไหร่70จ้ะ
ราคาอยู่ที่ 70,000 บาทนะครับเนาะแม่นไผอยากได้ งัวไปเลี้ยงนะครับเนาะเป็นแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆนะครับผมครับ ตอนนี้ผสมเรียบร้อยนะครับผมมีใบมีหลอดเรียบร้อยนะครับเนาะใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์เพิ่นให้นะครับเนาะที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้นะครับผมเป็นข้อความบอกให้นะครับผม ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวต่อไปของเพิ่นที่เพิ่นจะขายกันเลยครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปที่เพิ่นจะขายกันเลยนะครับเพิ่นจะขายอยู่ที่โคมหนึ่งครับผม ครับเดี๋ยวให้เบิ่งลักษณะ แม่กับลูกนะครับผม ครับผมอันนี้ลูกครับผม อันนี้ลูกนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งลักษณะหน้าตาของลูกครับ นี่นะครับลูกครับ ครับผมลูกนี้พ่อพันธุ์เป็น SK 520นะครับผม สำหรับลูกนะครับผมครับ นี่ครับผม
อันนี้
หน้าตาโครงสร้างของลูกนะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งเล็บเบิ้งลึงนะครับผมแล้วก็เบิ้งขาหลังครับของลูกส่วนแม่พันธุ์เดี๋ยวเข้ามาเบิ้งนะครับแม่พันธุ์นี่หน้าตาเบิ้งเขานะครับผมเบิ้งขาหน้าเบิ้งเล็บครับเบิ้งลึงครับผมอันนี้เบิ้งขาหลังนมก็มีซีเต้านะครับผม ครับผมอันนี้เป็นช่วงท้ายของงัวนะครับผม ครับผมเบิ้งหางครับ
อันนี้นี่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 
มีคนแปลกหน้าเนี่ยก็จะ ตื่นแน่จังหน่อยนะครับเนาะแต่หางว่าเชื่องดีครับเพิ่นว่าครับ
ค่ะ โอ้
ครับเดี๋ยวมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเพิ่นกันเลยนะครับผม
ค่ะ
ครับราคาเดียวกันนะครับราคาอยู่ที่ราคา
105,000 บาท
105,000 บาทนะครับผมเพิ่นจะขายครับ
ต่อรองได้
สามารถคุยต่อรองกับเพิ่นได้นะครับเนาะครับผม งัวเนี่ยได้ลูกยักตัวแล้วครับ
ในท้องผสมตัวที่สองค่ะ
ในท้องหมดตัวที่สองนะครับผม
ค่ะ
ครับผมตัวนี้ลูกเพิ่นเป็นตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับเนาะในท้องตัวที่ผสมเป็นตัวที่สองนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่ง พ่อพันธุ์กันเลยนะครับที่เพิ่นผสมครับ นี่นะครับผมพ่อพันธุ์ที่เพิ่นผสมครับผม ครับมีใบมีหลอดนะครับผม เอามาเบิ่งทางด้านหลังนะครับวันที่ผสมกับกำหนดคลอดครับ ครับนี่นะครับผม วันที่ผสมเป็นวันที่6พฤษภาคมปี63กำหนดคลอด7กุมภาพันธ์ปี64นะครับเนาะ ครับผม ความสูงอยู่ที่ประมาณ
155
155ได้นะครับความสูงของแม่พันธุ์นะครับผมถ้าใครสนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับเนาะวันนี้เพิ่นก็ขายหลายตัวนะครับผมเดี๋ยวผมสอบถามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่เดี๋ยวผมขึ้นบอกให้นะครับเป็นข้อความบอกให้นะครับเนาะ ครับผมถ้าใครอยากได้ งัวตัวสีแดงไปเลี้ยงนะครับผม งัวเพิ่นก็มีแต่
ขายยกโคม
ตัวสีงามๆครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปเดี๋ยวเพื่อนจะขายกันเลยนะครับ อันนี้เพื่อนจะขายตัวผู้นะครับ ผม ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งลักษณะโครงสร้างองค์ประกอบของงัวกันเลยนะครับ ผม อันนี้เป็นหน้าตาเป็นเขานะครับ เขานี่เพื่อนเอ็ดเขา
จ้ะ
แล้วครับ ผม อันนี้เป็นโหนกเป็นขาหน้านะครับ ผมขาหน้าเบื้องเล็บเบื้องลึงนะครับ ผม แล้วก็สิเป็นช่วงท้ายเป็นขาหลัง ขาหลังนะครับ ผมเป็นหางครับ ครับผม ครับ อันนี้เป็นตัวผู้เนาะที่เพื่อนจะขายครับ ผมอายุของงัวอยู่ที่ จักปีนะครับ ผม
1 ปี 4 เดือน
1 ปี 4 เดือนนะครับเนาะครับ ผมพ่อพันธุ์ก็สิเป็น พ่อพันธุ์
สมตัวมา
ผสมตัวมากนะครับเนาะพ่อพันธุ์บามันแดงบ่ครับ
ค่ะบามันแดงค่ะ
พ่อพันธุ์บามันแดงนะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้บ่มีตำหนิหยังนะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
บ่มีตำหนิหยังครับผมครับ ขาบ่ทกบ่ถอนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ขาช่วงหลังนี่ช่วงขาหลังนี่ใหญ่ครับผมครับขาหน้าก็ยืนเหยียดตรงดีนะครับ ผมเดี๋ยวผมถ่ายให้เห็นกันชัดๆครับผม ครับโครงสร้าง องค์ประกอบโดยรวมของงัวนะครับ ผม จะขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ครับ
70ค่ะ
ตัวนี้จะขายอยู่ที่ราคาเปิดอยู่ที่ 70,000 บาทนะครับ ผม
ต่อรองได้
ครับถ้าใครสนใจอยาก มี งัวพ่อพันธุ์ไปเลี้ยงนะครับเนาะอยากเลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ผมครับตัวนี้ครับตัวผู้ครับ ครับผม ลักษณะก็ดีอยู่นะครับผม เดี๋ยวถ้าใครสนใจเนี่ยผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ให้เนาะครับเนาะ ครับผมครับ ราคากะคุยต่อรองกันได้เนาะครับเนาะลักษณะเชื่องดีครับผมครับงัวเพิ่นครับงัวเพิ่นทุกตัวที่ผ่านมาแต่บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ ครับผม ความสูงเนี่ยอยู่ที่
อันนี้145
ความสูงนี่145ได้ครับผมประมาณ145ได้นะครับครับ ส่วนความสูงนะครับผม ครับโอเคครับผมขอบคุณครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่าวสกล คนเมิงวาริชหน่อยเด้อครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ
ไปนะ